อันนี้จะเป็นกล่อง
ไก่ ไก่ตัวไก่ตัวไม่อ้วนอ้วนนะคะ
เก็บของเล่นได้นะ
หนูขอเทก่อนค่ะ ไปถ่ายตัวนี้ก่อน นอนลงเลยเหรออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโค้ยครบเลย
พอแล้วลูกมันปิดไม่ได้แล้ว
มันครบอ่ะ จะได้อีกตัวหนึ่ง
มันเยอะไงลูก
เดี๋ยวขอเทใหม่นะ มันถ่ายเลยถ่ายไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า น้อยล่ะ
ไปอย่าเพิ่งไปไป หนูกำลังถ่ายอยู่
มันได้แค่นั้นแหละลูก มันเยอะไป ตัวมันใหญ่
อ้า อ้า อ้า
เดี๋ยวซื้อให้อีกเอาไหม
สามตัวเลย
อ่ะสามอันเลยเนาะ เป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวซื้อมาใหม่ เดี๋ยวมารีวิวใหม่เนาะ โอเคดิน้อยล่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
จุ๊บยัง
ไม่ ห้ามจูบหนูมันกินเหละ